เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมกฤช ศิลปชัยผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมจะขออภิปรายในประเด็นของ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกองทุน พัฒนาไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 3 ครับเนื่องจากจังหวัดระยองนะครับมีโรงไฟฟ้ากว่า 45 โรงซึ่งส่งผลให้เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการของโรงไฟฟ้าอย่างหนักครับ ท่านประธานครับ กองทุนไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 3 คือกองทุนเพื่อพัฒนาชุมชนในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบ จากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า ถ้าเราจำกันได้ครับว่าในอดีต เวลามีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าหรือจะมีการเข้ามาดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยมักจะมีพี่น้องประชาชนครับออกมาคัดค้านต่อต้านกันอยู่เป็นจำนวนมากอยู่เสมอๆครับด้วยเหตุกังวลว่าจะมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในชุมชนกระทบต่อคุณภาพชีวิต อันเกิดมาจากการดำเนินกิจการของโรงไฟฟ้าครับ จากความขัดแย้งดังกล่าวครับจึงได้มีการจัดตั้งกองทุนไฟฟ้าขึ้น ที่เรียกว่ากองทุนไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 3 ครับเพื่อที่จะได้มีงบประมาณมาแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วไม่ล่าช้า สามารถพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากโรงไฟฟ้าได้ครับ แต่หลังจากการดำเนินการดังกล่าวไปสักระยะหนึ่งครับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเริ่มเป็นที่หมายปองจากหลายฝ่ายมากขึ้นเนื่องจากมีงบประมาณโดยเฉพาะกองทุนประเภทก ที่มีงบประมาณตั้งแต่50 ล้านบาทจนถึงหลายร้อยล้านบาทต่อปีครับ มีการออกระเบียบและประกาศของกกพ.มากมายเกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนไฟฟ้าหลายข้อเป็นเรื่องที่ดีครับเช่นการกำหนดแผนงานในด้านต่างๆเพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นรูปธรรมมากขึ้น เห็นผลงานจับต้องได้มากขึ้นแต่ท่านประธานครับระเบียบบางข้อที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็บางครั้งก็เป็นปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของกองทุนไฟฟ้าหลายๆเรื่องครับซึ่งวันนี้ก็จะขออภิปรายเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีข้อเสนอแนะที่พี่น้องประชาชนหรือพี่น้องข้าราชการนะครับฝากมายัง ผู้ชี้แจงครับเพื่อนำไปพิจารณาปรับแก้ระเบียบเพื่อเป็นการส่งเสริมให้การดำเนินงานของกองทุนไฟฟ้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นและเป็นไปตามเจตนารมณ์มากขึ้นครับ ท่านประธานครับก่อนที่จะลง ในรายละเอียดในประเด็นต่างๆผมต้องขอบอกว่าจากเอกสารในรายงานในเล่มนี้นะครับ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างขาดรายละเอียดที่จำเป็นในหลายประเด็นครับในรายงานฉบับนี้มีเพียงที่มาของงบประมาณ แล้วก็ภาพรวมครับว่าใช้งบประมาณไปกับด้านใดบ้างแต่ไม่มีรายละเอียดให้พวกเราได้รับทราบเลยว่างบประมาณที่จัดสรรไปตามแผนงานต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างเกิดประโยชน์มากน้อยเพียงใดบรรลุเป้าประสงค์หรือมีตัวชี้วัดอะไรหรือไม่ และดำเนินการได้สอดคล้องกับตัวชี้วัดหรือไม่ครับ ท่านประธานครับกลับเข้ามาในประเด็นที่1ครับเกี่ยวกับเรื่องการกระจายอำนาจครับ ที่ท่านบอกว่าได้มีการกระจายอำนาจพิจารณาการอนุมัติแผนงานโครงการให้คณะกรรมการกองทุนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยได้เป็นผู้อนุมัติและส่งให้กับกกพ.เป็นผู้รับทราบผลการพิจารณา ในเอกสารรายงานฉบับนี้ก็มี เรื่องของการกระจายอำนาจที่เขียนไว้อยู่ครับแต่ในความเป็นจริงครับท่านประธานครับ เมื่อคณะกรรมการได้พิจารณาอนุมัติไปแล้วเนี่ยได้จัดส่งแผนงานโครงการให้กกพ.รับทราบแต่ก็ปรากฏ เหตุการณ์ครับว่ามีการไม่รับทราบแผนงานหรือโครงการบางรายการบางโครงการเกิดขึ้น แล้วก็ได้มีการตัดงบประมาณดังกล่าวออกนะครับก็จึงอยากจะถามว่าเมื่อระเบียบให้คณะกรรมการระดับพื้นที่เป็นผู้อนุมัติกกพ.มีหน้าที่รับทราบแต่เหตุใดถึงมีการไม่รับทราบแผนงานหรือโครงการนั้นด้วยครับนั่นหมายความว่าการที่ท่านให้อำนาจคณะกรรมการในการอนุมัตินั้นเป็นการกระจายอำนาจจริงหรือไม่หรือว่าสุดท้าย การอนุมัติก็ยังอยู่ในมือของพวกท่านอยู่ดีครับ ประเด็นที่2ครับ การคัดเลือก หรือการสรรหาคณะกรรมการผู้แทนภาคประชาชนครับเนื่องจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโดยเฉพาะกองทุนประเภท กไก่นะครับที่มีงบประมาณมากเนี่ยพอๆหรือเทียบเท่ากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ แต่ในทางปฏิบัติครับการเลือกคณะกรรมการต่างๆเนี่ยก็บางครั้งก็กับมุบมิบการเลือกคณะกรรมการขาดการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปในพื้นที่ได้รับทราบเท่าที่ควรครับและส่วนใหญ่ก็เป็นการจัดตั้งคนมีการแจกจ่ายเงินสิ่งของเพื่อเป็นสิ่งจูงใจครับให้เขามาเลือกคนคนนั้นมาเป็นตัวแทนภาคประชาชนครับ ต่อไปครับคุณสมบัติของคณะกรรมการต่างๆครับตามระเบียบฉบับนี้ครับระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่าด้วยกองทุนพัฒนาไฟฟ้า หรือฟื้นฟูท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบปี 2563 เนี่ยก็ได้ไปกำหนด คุณสมบัติของคณะกรรมการในข้อ 15 วงเล็บที่ 2 ครับก็ดันไปกำหนดเกณฑ์ อายุครับอายุขั้นต่ำ 20 ปีอันนี้เข้าใจได้ครับแต่ไปกำหนดเกณฑ์อายุไม่เกิน 70 ปีเนี่ยผมคิดว่า บางครั้งการคนที่จะมาเสนอตัวนะครับเป็นผู้แทนเนี่ยก็ไม่ควรไปจำกัดสิทธิ์ถ้าเราลองไปดูว่าการรับสมัครเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ระดับอบต.จนถึงสสเนี่ยก็ไม่ได้มีการกำหนดจำกัดอายุขั้นสูงไว้นะครับ ดังนั้นครับขอเสนอให้การเลือกตั้งหรือการสรรหาคณะกรรมการครับควรมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างทั่วถึง เพิ่มการมีส่วนร่วมประชาชนในพื้นที่ให้มากขึ้นครับ โดยขอให้อาจจะนำหลักเกณฑ์เดียวกันกับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาใช้กับการเลือกคณะกรรมการโดยเฉพาะกรรมการผู้แทนภาคประชาชนครับ ประเด็นที่3ครับประเด็นเรื่อง หน่วยรับงบประมาณหรือหน่วยดำเนินงาน ตามระเบียบของกกพ.ก็ได้กำหนด โครงการวิธีการดำเนินงานโครงการนะครับให้มีหน่วยดำเนินงานหรือหน่วยรับงบประมาณได้แก่นิติบุคคลได้แก่หน่วยงานของรัฐครับ หรือนิติบุคคลในชุมชนหรือมูลนิธิแต่ในทางปฏิบัติครับโครงการส่วนใหญ่เนี่ยต้องให้หน่วยงานราชการส่วนราชการเป็นผู้ดำเนินงานให้ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าแต่ละหน่วยงานราชการก็มีภารกิจของตัวเองมากอยู่แล้วยังต้องมาเป็นหน่วยดำเนินงานให้กองทุนไฟฟ้าซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้เกิดความล่าช้าโครงการขาดประสิทธิภาพครับจึงขอเสนอให้มีการแก้ไขระเบียบตัวนี้ครับขอให้สำนักงานกองทุนในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะเพิ่มระเบียบหรือว่ามีข้อกำหนดให้สามารถดำเนินการด้วยตัวเองโดยใช้กระบวนการการตรวจสอบ เช่นเดียวกับโครงการของภาครัฐครับ ประเด็นที่4ครับหน่วยงานราชการครับบางหน่วยงานราชการเนี่ยมีการนำเงินงบประมาณของกองทุนไปใช้ เพื่อประโยชน์ของราชการตนเองครับ ทั้งที่กองทุนเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะ ให้งบประมาณเนี่ยตกถึงประชาชนแล้วก็ชุมชนในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบครับแต่ก็มีการนำงบไปใช้ในการซื้อเครื่องปรับอากาศบ้างซื้อรถยนต์ซื้อคอมพิวเตอร์บ้างนะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงต่อเจตนารมณ์สักทีเดียวครับจึงอาจจะต้องเสนอให้มีการกำหนดกรอบครับว่าถ้าหน่วยงานราชการจะเอางบประมาณไปใช้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับเรื่องความโปร่งใสของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าวันนี้ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกองทุนไฟฟ้าแต่ละกองนะครับเราจะเข้าไปดูหน้าแผนงานโครงการเนี่ยไม่สามารถดูได้เลยนะครับกดลิงก์เข้าไปก็ไม่มีข้อมูลอะไรปรากฏขึ้นนะครับดังนั้นครับ ไม่แปลกใจเลยครับว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยรู้จักกองทุนไฟฟ้าในมุมแง่ลบมากกว่า มุมภาพบวกนะครับดังนั้นท่านควรเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวครับโดยเฉพาะแผนงานโครงการให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบครับอีกโครงการครับคืออีกเรื่องครับคือเรื่องของ การแบ่งซื้อแบ่งจ้างครับมีหลายโครงการนะครับที่มีการเป็นโครงการจัดซื้อจัดจ้างประเภทเดียวกันแต่ก็ไปแบ่งซื้อแบ่งจ้างซอยให้ไม่เกิน 500,000 แล้วก็ไปใช้วิธีการแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งอาจจะส่อถึงการทุจริตได้ครับสุดท้าย หวังว่าท่านจะนำข้อมูลที่ผมอภิปราย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผมรับฟังมาจากประชาชนแล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องครับไปพิจารณาในการแก้ไขระเบียบต่างๆเพื่อให้การดำเนินงานของกองทุนไฟฟ้าตามมาตรา 97 วงเล็บ 3 มีประสิทธิภาพโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ